สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะหมานบ่หมานก็เป็นลุ้นนำสาวหม่องเด้อค่ะก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำเด้อหมานบ่หมานก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวหม่องเข้าโคกเข้าป่ามื้อวันพระเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานไปลุ้นนำกันเลยเด้อค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ เห็ดหน้าแดงค่ะ อีกดอกนึง โอ้ฝนตกเด้อค่ะมื้อนี้ อีกสองดอกค่ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะถืกฝนเป็นซี่แล้วค่ะ อีกดอกนึง โอ้เห็ดนาแลดอกนี้อยู่ใต้เงาหญ้า เห็ดหลังแหล่ค่ะ นี่ค่ะ มีแมงกินแล้วล่ะ อีกดอกนึงค่ะ เห็ดเผิงค้ามค่ะ เห็ดหน้าแดงอีกแล้ว เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดเผิงค้ามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่ค่ะ นี่เห็ดน้ำหมากค่ะ โอ้ยสุแล้วพี่น้องบ่ได้ดอก แมงกินค่ะ เน่าแล้วพี่น้องเป็นเสียซะ เห็ดหน้าแดงค่ะพี่น้อง ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ค่ะ รินเกือบเบิดคืน ฝนตกทุกมื้อเลยค่ะ ช่วงนี้ อีกดอกหนึ่งอยู่ในไหนพุ้นนะคะ ดอกก็ยังแข็งอยู่ดีดีอยู่ค่ะ เห็ดกอแดงน้อย นี่ค่ะ เห็ดถืกฝนค่ะ เฮ้ย อยู่กับขุยหมดเลยพี่น้อง ดอกงามๆ เลยค่ะ เห็ดหน้าแดงดอกงามดีอยู่ค่ะ ดอกใหญ่ดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ เสียดายแต่ฝนตกใส่กับแมงกินค่ะ อีกสองดอกค่ะ ฝนตกใส่ โอ้ เห็ดเผิ้งขามดอกน้อยค่ะ เห็ดเผิ้งขามดอกน้อยๆ ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดถืกฝน ถ้าบ่ถืกฝนจะดอกงามอยู่พี่น้อง เห็ดเขากี้ค่ะ เบิ่งก่อน ได้บ่พี่น้อง สุยังนอ โอ้ ไปทางเข้าแล้วค่ะ เอา เป็นเสียไปนี่ละ เห็ดเขากี้ค่ะ แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง รสชาติคือเห็ดละโงกนะคะ เห็ดน้ำหมากเกิดกับฮอยเพิ่นก้นมันค่ะ โอ้ย ดอกหักเบิด เอาขาเนี่ยค่ะ เพิ่นบานขึ้นบ่ได้พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ ใกล้ๆ หม่องก้นมันว่าหั่นล่ะ ดอกใหญ่เกิดข้างป่าหญ้า นี่ค่ะ เห็ดน้ำหมาก ได้อยู่ค่ะ ถืกฝน เห็ดแปงค่ะ เห็ดเผิ้งขามค่ะ เห็ดเขากี้ค่ะ เห็ดนาแหล่ ฝนตกใส่พี่น้อง ดอกกำลังงามเลยค่ะ แต่ว่า น้อยบงกิน นี่ดอกนึงค่ะ นี่ ดอกจูมค่ะกำลังงามๆ โอ้เห็ดแปลงดอกนี้ดอกใหญ่ๆงามๆ ดอกงามดีค่ะ ดอกใหญ่อยู่พี่น้องเสียดายฝนตกใส่ค่ะ เห็ดเผิ่งค้ามค่ะพี่น้อง อึบ สามดอก เกิดอยู่ข้างทางเลยด้วยนะคะ ปกไว้คืนพี่น้อง ปกไว้ให้เพิ่นเกิดเดี๋ยวเพิ่นก็เกิดอีกค่ะ นี่ งามๆเลยค่ะ เห็ดแปลงดอกนี้ยางสากมาว่าหั่นน่ะ อึบ ห้อยแมงกินแล้วค่ะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ขาว กำลังเป็นจีค่ะเป็นจีน้อยๆนะพี่น้องเอาบ่ได้หรอกค่ะ เห็ดไข่เขียวคุมลุ่มเลยค่ะ อึบ พี่น้องดอกเขียวคุมลืมเลยค่ะมึงดอกเขียวงามค่ะ โอ้เห็ดน้ำหมากอยู่ในกอไผ่ เห็ดนาแดง ดอกกำลังงามเลยค่ะโอ้ ดอกนี้งามค่ะ คุ้มเลยพี่น้อง ดอกอุ้มปุ่มงามดีค่ะ พอเห็ดแดงอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะ โอ้ได้แต่เห็ดนาแดงค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดนาแดงเลยนะพี่น้อง นี่ เห็ดแดงค่ะ เนาะดอกสูไปแน่แล้วล่ะค่ะได้ดอกเดียวค่ะ นี่ เอาขามันขากันยังแข็งอยู่ค่ะดอกนี้สูแล้วนี่พี่น้อง มาอัปเดตกะต่าค่ะพี่น้อง ได้เกือบสิเคิ่งต่าค่ะ เห็ดหวายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าได้แกงอยู่ค่ะ ได้แกง พอแกง ก็ได้ป่น บ่ได้ป่นดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เห็ดไข่ค่ะ ได้ดอกเดียว สองดอกจุ่มๆ น้อยๆ บ่พอป่นค่ะ ได้เห็ดก็ประมาณนี้ เห็ดไข่ดอกนี้เขียวลืมเลยค่ะ ทางเทิงน่ะ เขียวปือเลย อัปเดตกะต่าค่ะพี่น้อง สาวหม่องออกมาจากป่าแล้วเด้อพี่น้อง ยุงหลายโพด หว่างหั้นอัปเดตกะต่า ก็สิมาปิดคลิปแล้วล่ะค่ะบัดนี้ ก็ได้แกงหนึ่งค่ะ แกงน้อยเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หาเห็ดวันพระก็ถือว่าบ่หมานปานใดค่ะ แต่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ แบบวิถีอีสานบ้านเฮา คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ